โอเคเลยนะคะ ทุกคนยูทูบเบอร์
ลวงได้แต่ว่ามันหักสีบ่อันนี้
ทุกคนนะลูกถ้าลูกไหนร่วง
ซื้อ
ซื้อนะ
ซื้อใครซื้อมันเลยใครทำร่วงนะ
ใครรับ ใครรับล่วงซื้อนะ
ฮะ ฮะ
เปรี้ยวล่วงกี่ลูก เปรี้ยวล่วงกี่ลูก
เอาลูกฮะ
เปรี้ยวสองก็ต้องซื้อกลับบ้านสองลูกนะครับ
อ้าวมีคนมาฟ้องด้วยไอ้ชัยทำไอ้ชัย
ช่างพงแม่น
ช่างพงร่วงมาเลย ไม่ได้เรื่องเลย
ล่วงต้องซื้อกลับซื้อกลับ
โอ้โห พอรับเมียรับง่ายจริงๆเลยพอรับทุเรียนหน่อยไม่มีใครกล้ารับ
ค่ะ
เมียที่ไหนขาเมียใหญ่
ผิดหวังหลาย
แม่นบอก
กินแล้วได้ซิ
กินแล้วคือบ่แซ่บเพิ่นว่า
อันไหนที่ร่วงก็แยกออกมา
อ่า กินแล้วอยู่ในวัดแซ่บ
แยกออกมาแยกออกมา
ค่ะถ้าทุเรียนบ้านเฮาแท้นี่มันสิแซ่บ
แต่แค่รถนะ อันไหนที่ร่วงก็แยกออกมานะ
ใช่พี่จักหน่วยสองหน่วยนะ ไปให้แม่
ให้
ไป
ไปให้พี่ยอด
เปรี้ยว
ไปเอาบ้านเนาะ
เอาบ้านซะอีก
ไปเอาอยู่บ้านเนาะอยู่นี่พี่บ่ได้ตา
เพิ่นสิเพิ่นสิบ่กลับได้ไหนเพิ่นสิพวกเพิ่นสิไปทางนี้
บ่ได้เอาอันนี้มาบ่ได้เอาตาซัง
ตาสั่งบ่คะ
เออแต่สั่งเจ้าขายผมโลดหน่วยละร้อยหั่นนะ
มา
เฮ้ยเออเดียวซะเถอะ
สร้างวาแท้
มี
ถ้าเอา
เดียวซะเถอะ
บ่บ่ถ้าเอาไปกินฟรีก็ยังให้อยู่หั่นนะ
มีหลักฐานด้วยเนี่ย มีหลักฐานด้วย
แม่นโอ้ให้พี่ก็ให้เนาะส่วนให้พี่เนาะ
มีหลักฐานด้วยมีหลักฐาน
แม่นลูกลูก
โอ้พวกเจ้าบ่เข้าข้างนะบ่
แปดสิบกำลังต่ออยู่
สิแบ่งให้กินแหน่
กำลังต่ออยู่
เออ
กำลังต่ออยู่
มันสิแบ่งให้กินสิต่อราคามันอยู่นี่
เอาเอาอีกต่ออีกต่ออีกกำลังใจอ่อน
แพงของแพง เอาตาสั่งกับถุงมาเลยไปลูกไป
เอาแม่ค้าเริ่มใจอ่อนแล้วเอาอีก
การรถสิติดแห้งเนาะ
หน่วยละร้อยป่ะ
เออเนี่ยเนี่ยละร้อย
เดี๋ยวเฮาไป
โอ้เอาจากพันหนึ่งเนาะ
ค่ะหรือว่าจะ
เดี๋ยวจะซื้อทุเรียนไปฝาก
มือ อันนี้
ตานะคะ
ค่ะค่ะเฮาเอาไปเนาะค่ะค่ะบ่มปลายบ่มเฮาจะนับหลังจากปลายบ่มประมาณสามถึงสี่มื้อ
อืม อ๋อปลายบมที่มี FC เคยบอกว่า
อ๋อปลายบ่ม จ้ะ
เอ่อ
สิมีป้ายอยู่
ไอ้กระทิงแดงก็ยังก่อนพวกขมิ้นคนละปลายแมันบอก
อันมันสิมีมัน
เอ็มร้อย
พวกเอ็มลอยบอก
สิมียาของมันน่ะนะคะ ยาเอทิฟอน
อืม
แต่ว่าเฮามาผสมกับเอ็มลอยกับขมิ้นผงขมิ้น
คือเหมือนกัน อืม
มันสิซอยให้เนื้อมันแซ่บ
อ๋อ
แม่นค่ะ
คือป้ายนี่ป้ายเบิดหน่วยบ่คะหรือป้าย
มีวิธี
ป้ายปลายกวนนี่ค่ะ
อ๋อป้าย
ปลายกวน
อ๋อควรมัน
กวนแล้วก็
นี่ปาดปาดเทั้งปิง
ป้าย
อันนี้เขาเอิ้นปิง
อ๋อ
อันนี้มันเนาะต้องปิงมันปาดออก
อ๋อ
ปาดเอามีดปาดออกซ้ำนี่แล้วเฮาก็ปาดปาดแค่นี้ปาด
อืมปาดขวนมันเนาะบ้านเฮาเนาะ
ปาดแค่นี้
อ๋อแล้วซึมเข้าไปเองมัน
เอาเอาการสำลีอินคัตตบัตน่ะ
อืม อ๋อ
แค่นี้ถ้าหาอยากให้สุกไว้ลองคนเพิ่นว่าปาดนี้
แห้งแห้งต่ำลงไปเก่า
แม่น
อ๋อ คืออยากให้สุกไวก็ยิ่งต่ำยิ่งยิ่งจะสุกไว
แต่ว่าถ้าให้แซ่บคือค้างไว้คืนนึงสักก่อนจังไปป้าย
อื
คือคือให้แม่ออบเพิ่นไปก็แนะนำเพิ่นว่าเอาไปค้างคืนไว้มื้ออื่นจัง
ม อื
เอิ้นป้ายจังซั่น
ม โอเคเลย
ใช่ละเพราะอันพ่อนิ่ม
แซ่บ
อันนี้เนี่ย
แล้วเฮา
ไปใช่ละ
ไอ้เปรี้ยวไอ้เปรี้ยวทำร่วง
ไปเลือกซื้อเถอะ
เดี๋ยว
นี่เก็บ
กับ
พ่อนิ่มไปใช่
ออกมาก่อน
น้ำยาน้ำยาเอาไปให้น้ำเพิ่นเอาเอาให้พ่อนี่
ละพ่อนิ่ม พ่อนิ่มต้องถามราคาพ่อนิ่มแล้ว
อ่ามีขี้ดินอ่ะมีขี้ดินอ่ะ
เออมีดินอ่ะเปรี้ยวมา
โอ้หนูให้เพิ่นร้อยห้าสิบเลยให้เพิ่นร้อยห้าสิบนั่น
เปรี้ยวเปรี้ยวมา
FC
ซื้อกลับกกอก
เออ
จ้า
อันนี้จะให้ค่าค่ามันค่ารับ
ปกติพี่ขายร้อยแปดสิบ
เอาไปให้แอดมินน้อยกินนะนี่
นี
เนี่ย
เดี๋ยวเอามาก่อ่น
อันนี้ราชาทุเรียนภูเขาไฟแท้นะคะนี่
เอาข่อยข่อยหับตั้งหลาย
เนื้อดี
อ๋อ
ลูกนะ
เด้เนี่ย
ล้นล้นหน่วยที่ล้น
เนื้อดีเด้เนี่ย
โอ้บ่มันหล่นคือกันของข่อยน่ะ
ที่ที่ที่เป็นสีดำๆนี่คือแบบ ลายด ลายดำเลยเหรอคะ
ก็แต่ว่าเนื้อข้างในมันจะแซ่บ
ราชาทุเรียน
อ๋อ
บางคนที่ว่าโอ๊ยดำๆนี่ข่อยบ่มักอันนี้ละงอปลา
อ๋อ
เนื้อข้างในนี่
สุดยอด
อ๋อถอดงอกมานี่สวยเลย
ดังเขาแม่ จ้า
ข้างในนี่เป็นสังทอง
แม่นค่ะ
ภายนอกนี่บ่งาม
เออคือจังลุงพลน่ะเหรอมันก็เป็นเงาะ
อืม โอ
เป็นเงาะป้ลาถอดงอกมานี่งามงามเลย
แม่นบ่เหรอโอเค
โหดโพ
เดินหน้า
ปลากับเป็น รจนา
แต่ว่าหนูว่ารจนานี่มันงามคลือโพดนะถ้าคนสู่พ้นก็เป็นจังซี่ล่ะ
รถ อันรถรจนาเนี่ยข่อยงามเหรอข่อยงาม
เออ
เอาซื้อเดียวกันป่ะ
ฮะ
แม่น
ฮะ
อ๋อ เจ้าของสวนก็ชื่อพลนะครับ
ลุงพล
เอาสวนลุงพลนะ
ค่ะ
สวนลุงพล
สวนลุงพลเลยป้าเพิ่งรู้เลยนะเนี่ยโอ้อยู่ๆลุงพลมีสวนทุเรีย
ลุงพลลุงพล ไปตลาดเนี่ยมื้อเช้าเขายังเอิ้นป้าแตนเลยนี่
ว้า
น
สวนลุงพลเด็ก
โอ้
ค่ะป้าแตนติดตามอยู่นะคะ
เพิ่งจะรู้นะครับว่านี่เป็นสวนลุงพลนะครับผม
ไปตลาดเขาเรียกว่าไงนะพี่ เขาเอิ้นเพิ่นลุงพลมาแล้วถ้าหนูไปตลาดน้ำเขาก็จะว่าป้าแตนมา
อันนี้ก็จะเป็นป้าแตน
นี่
ตลาดก็ว่า
วันนี้แสดงว่าแบบ
แม่นค่ะ
จังหวะที่เราได้มาสวนนี่
อ๋อที่เราไปซื้อกับเขาวมาขายเนาะ
แสดงว่าเลือกสวนถือสวนลุงพล
ส่วนลุงพล
โอ
บ้าน้นี้
ย
ป้าแตนนี่ก็พร้อมกันป้าแตนนี่ก็พร้อมกันก็ป้าแตนนั่น
อ่า
โอ้อายุเท่ากัน
อ่า สองสองคือกัน
โอ้ครับ
มือเช้านี่เพิ่นบอกให้มาเข้าใจมือนี่เข้าใจเลยว่าอ๋อสวนลุง
พี่เกิด พี่เกิดหก หกมี
สวนลุงพล
พล
นา
ป้าแตน
เออพี่เกิดหกมีนาป้าแตนเกิดหก
หกเมษา
เมษาน่ะหกคือกัน
โอ้โหห่างกันเดือนเดียว
ห่างกัน
โอ้
ป้าแตน
ตายแล้ว
ผูกเสียวผูกเสียว
ผูกเสียวผูกเสียวแล้วจะไม่ผูกรู้
เดี๋ยวเที่ยวพันยังวะ
ปลูกเสียวป้าพ่อพ่อพ่อสิได้กินทุเรียน
แอบแป้งอีกแล้ว
อ่า
แอบแป้งอีกแล้ว
แตนมันมีลูก
แอซิด
ตลอดครับ
แอมแปะอย่างเดียวแอซิด
สาวบอเลย
มีลูกสาวสองสาว
ฮะโอ้
เฮ้ย
ย
ป้าแตนกับลูกชายสอง
เข้า
อันมาจากไหนมาจากไหนคุณเลย
เป็นดองเลย
เดี๋ยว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 
เป็นตัวเซียวกันนี่ล่ะ
อันฉันก็เชื่อว่าอันไม่เท่านี่ไม่คือนะ
เขายังไม่ได้ช่างไม่ได้จ่ายเงิน
เอ้ ย
สิไปเอิญเพิ่นแม่เฒ่า
บ่ล่ะ
เดี๋ยวเขาไปเอาตาซังอยู่
เออ ถือมาอัตซังเดี๋ยวเนี้ย
เพิ่นแปะตาสร้างอยู่ครับ
เอาคาดมาเอาคาดมา
เดี๋ยวให้เพิ่นไปเอาตาซังมา
ไม่เอาไม่เอา
รางวัลที่ฮับเฮียเดี๋ยว
เดี๋ยวจะไปแซวลุง
รางวัลรับหล่นแม่นค่ะส่วนลุงพลค่ะ
ข่อยแหงลนหน่วยไง คนฮับไปแล้วมันเฮียตัว
ตามป้าไปนะครับผม
ลุง ลุงรู้ชื่อเพื่อนหรือยัง
ไหนไหนไม่พี่อ่ะ
ลุงรู้ชื่อเพื่อนหรือยังเพื่อนชื่ออะไรรู้ไหม
งง
เพื่อนชื่อลุงพล
สีเดียวกัน
ชื่อเดียวกันเลย
ชื่อเดียวกัน
อ้าว
สวนลุงพล
เมื่อ
สวน
สวน
ลุงพล
ลุงพล
วันนี้พามาชมสวนลุงพลนะครับ
มาพบลุงพล เอ้ยพี่น้องเอ้ยบ้านนี้
ลุงพลคนนี้นะครับไม่ใช่คนนี้นะครับ นี่คนนี้
คนจะตดพอรอนี่เหรอ
เป็นไง
ชื่อ
เห็นไหม
เป็นเป็นเป็นชื่อชื่อจริงน่ะคือ
นี่ต้นต้นนี้มันโทรมเขาปล่อย
อ๋อ
เราจะไปไหนเข้าไหนไม่ใช่บังเอิญค่ะทุกคน ลุงพลค่ะ
ก็แสดงว่าเอ่อทางคุณลุงทางลุงพลกับทางคุณป้ามาเยี่ยมสวนตัวเองได้ทุกปีเนาะ
ครับครับบ่มีปัญหาครับ
หายได้การเลยบ้านนี้พี่น้อง
อันนี้ อันนี้
ครับผม
ถ้าหากว่ามีนอกฤดูมีไหมคะอย่างนี้น่ะ
มันบ่ได้ทำเลยครับ
อ๋อ
ปล่อยให้ธรรมชาติดีกว่า
ไปธรรมชาติ
อันหน่วยนี่วันที่เก้าสุกร์บ่
โอ้ นี่ครับ
โอ้
ป้าป้าป้าจะว่าคนไหนลุงพล
ฮะ
จะว่าคนไหนลุงพล
เขาว่าคนเสือยินเนี่ย
เออเสือยีนได้ลุงพลน่ะ
ก็จะทั้งสองกันละบางช่องแล้ว
เออ
โอ้เพิ่งทราบความจริงว่าลุงพลมีสวนทุเรียนตั้งยี่สิบกว่าไร่
นี่ก็สวนลุงพล
ความจริงเปิดเผยแล้ว
เอาความจริงเปิดเผยแล้วนะ
เออความจริงเปิดเผยว่าลุงพล
ความจริงเปิดเผยแล้ว
ว่าลุงพลบอกว่ามีสวนทุเรียนยี่สิบไร่
มี เอ่อมีสวนทุเรียนยี่สิบกว่าไร่ครับผม
เดี๋ยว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 
แต่ลุงพลท่านนี้นะครับตอนนี้
เจ้าเบ้าเจ้าเบ้าไปธรรมดาแล้วนี่แอบเป๊ะอะ
อย่าบอกใครเชียว
บอครับลุงพลคนนี้ครับ
อ๋อนี่บ่
ครับผม
หนึ่งไร่นี่ปลูกได้สักห้าต้นเนาะ
ถ้าเป็นที่ถ้าเป็นพี่เขามียี่สิบกว่าไร่
ครับ
บัดนี้หนึ่งต้นนี่เฉลี่ยนี่มันมันได้ประมาณจักลูกต่อปีพี่
แล้วแต่จะทำได้ครับ
ระวังเด้อลูกนั้นเด้อบักใหญ่เลยนะน่ะหล่นแล้วน่ะ
อ๋อ
อุ้ย โอ้ย
มันมันอยู่ขึ้นอยู่กับการดูแลเนาะ
ผู้ใหญ่มาก
แม่นครับแต่ว่าเฮ็ดได้แล้วเพิ่นก็ต้องคัดออก
บิ๊กทุเรียนเลยไม่เคยเห็น
อย่างอันนี้ก็เอาไว้เหลือประมาณ 70-80ลูก
โอ้ใหญ่ผักใหญ่เนี่ย
โอ้โห
เอาไว้หลายต้นมันก็จะตาย
หนึ่งลูกนี่เฉลี่ยมันจากโลพี่หนึ่งลูกเฉลี่ยจากโล
เขาตีเอาสามโลครับ
ปาดโตโลจักบาทบัดนี้
ไอ
แล้วแต่ราคาแต่ละ
้
ส่งราคาส่งที่นี่เท่า
ปีอะ
ราคาส่งเดี๋ยวนี้ยังอยู่ร้อยร้อยสิบอยู่ครับ
ไหร่ครับ
ปา
ร้อยสิบบาท
ดโต
ขึ้นรถน่ะ
ค่าส่ง
ก็แสดงว่าดีกว่าปลูกยาง
อันนี้อันนี้พี่ก็มา
แอดซิด
ครับพี่น้อง
รับใช่ไหม
เตรียมเงินไว้เด้อ
ร้อยหนึ่ง
อืม
จ้างเพิ่นมาตัดให้
อ๋อโอเคครับ
ใบเศร้าซะ
ผมนึกว่าพ่อค้าที่มารับแล้วมามารับเองแล้วก็เก็บเอง
มันโอ้มารับเองเนี่ยเพิ่นเพิ่นมาตัดอะไรว่านนี่
อ๋อโอเค
เมื่อวานตัดไปแล้วสองสามตัน
มารับเองตัดเองเท่าไหร่พี่ส่งเท่าไหร่
ตันละ
เพิ่นก็ให้ร้อยสิบบาทน่ะ
ร้อยสิบเท่ากัน
ตันหนึ่งก็
แต่
สวน
เท่าไหร่อ่ะ
เลือกเอา
ตันหนึ่งก็
คือชี้เอาเลยว่าชี้เอาต้นนี้
สวนนี้
ร้อย
แสน
ต้นนี้เห็นบ่
กิโล
เออน่า
สวนนี้กี่ไร่นะคะสวนนี้
น่าเอารถมาขนนะ
ตันตันเท่าไหร่นะพี่
ตันละแสนเอ็ด
แสน
ตันละ
ตัน
เอ็ด
แสนเอ็ด
ละแสนเอ็ด
ก็ร้อยสิบบาทไง
โอ
เอาก็ร้อยสิบบาทไงคูณไม่
้
อ๋อพยาพันธ์เหงื่อแตกเลย
เป็นเหรอ พันกิโลก็แสนหนึ่งหมื่น
อยู่ในนี่มีจัก
เออ
คุณลุงครับโคกหนองนาเราเอาสักไร่หนึ่งปะ
ตันนะนี่นะ
ปกติปกติ
ต้อง
สายรองเท้าหลุดแล้วนะ
สุปีมันไอ้สุปีมันต้องได้ร้อยสามสิบก็ได้
ครับผม ป๊าบ
อืม
อ๋อแต่ปีนี้ลง
นี่ปีนี้มันลงมันลงหยัง
หมดหมดหมด จับให้ผมเนี่ย
ไอ้พ่อค้าคนกลางเอาของไต่ขึ้นมาสวม
เต็มเต็มเต็ม
อ๋อ
บานนี้เอาของเฮาลงไป
ปนกัน
บานนี้ก็เอาของไต่ขึ้นมามาใส่ลังส่ง
อืมอืม
ทุเรียนอ่อน
ปนกัน
เป็นทุเรียนอ่อนไป
ครับ
บีบภูเขาไฟให้มันโล่ง
ชอบเพิ่นเก็บมากเลย
เอาไปปลูกคะน้าจะว่าจะเข้าท่าเนาะ
ฮะ
ปลูกคะน้าอยู่โคกหนองนานะ
ข้างหน้าบ่ เอาประทายดำหน้ามาสิบ่ได้อั่นลากเก็บทุเรียนบ่สิบ่สิขาดดำหน้ากันซะดอก
ครับผม.